เสียงอ่านสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนตอนที่ 14 กวนไฮขับม้าขึ้นมาหน้าโจรทั้งปวงแล้วร้องแก่คงยงว่า ซึ่งเรายกมาทั้งนี้ปรารถนาจะเอาเสบียงถ้าท่านเอาเสบียงมาให้เรา10,000 ถังเราจะยกกลับไปแม้ท่านไม่ให้เรา เราก็จะคุมพวกเพื่อนเข้าตีเอาเมืองปักไห่นี้ให้ได้แล้วจะฆ่าบุตรภรรยาพี่น้องท่านเสีย คงยงได้ยินดังนั้นจึงตอบว่า ตัวเราเป็นขุนนางรักษาขอบเขตคันธเสมาของพระมหากษัตริย์ และมึงเป็นแต่โจร จะมาทำโอหังเรียกเอาเสบียงแก่กูนั้นกูไม่ยอมให้ซึ่งมึงจะยกเข้าหักเอาเมืองให้ได้นั้นหากลัวมึงไม่ กวนไห่ได้ยินดังนั้นก็โกรธขับม้าลำเงาเข้ารบด้วยคงหยง จงโปทหารคงหยงก็ขับม้าเข้ารบด้วยกวนไห่ได้5 เพลงกวนไห่เอาง้าวฟันจงโปตกม้าตายคงหยงเห็นต้านทานไม่ได้ก็พาทหารถอยหนีเข้าเมือง กวนไห่จึงยกพวกโจรเข้าล้อมเมืองปักไห่ไว้บิตกซึ่งโตเกียมให้หนังสือมานั้น ก็เป็นทุกข์อยู่ในเมืองปักไห่ด้วย ครั้นเวลารุ่งเช้าคงหยงจึงขึ้นดูบนเชิงเทินเห็นพวกโจรล้อมเมืองไว้จึงเกณฑ์ทหารขึ้นรักษาหน้าที่อยู่เป็นมั่นคงและคงหยงเห็นทหารคนหนึ่งขี่ม้าลบฝ่าพวกโจรเข้ามาถึงประตูเมืองร้องให้เปิดรับ คงหยงไม่ได้เปิดประตูรับโดยไม่รู้จัก ขณะนั้นพวกโจรทั้งปวงตามเข้ามาทหารคนนั้นชักม้ากลับหน้าไปฆ่าพวกโจรตายเป็นอันมากคงยงเห็นดังนั้นก็มีความยินดีจึงให้เปิดประตูรับทหารคนนั้นเข้ามา คงยงจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใดมาแต่ไหนจึงลบฝ่าพวกโจรเข้ามานั้นด้วยเหตุประการใด ไทสูจู้โจรลงจากม้าเอาทวนวางไว้คำนับคงหยงแล้วตอบว่าข้าพเจ้าชื่อไทสูจู้อยู่เมืองอุยกวนและมารดาข้าพเจ้านั้นสรรเสริญถึงคุณท่านว่าได้ให้เสื้อผ้าข้าวปลาอาหารแก่มารดาข้าพเจ้ามาแต่ก่อนบัดนี้มารดาข้าพเจ้าแจ้งว่าโจรมาล้อมเมืองจึงให้ข้าพเจ้ามาช่วยรบหวังจะแทนคุณท่าน ข้าพเจ้าจึงรบฝ่าพวกโจรเข้ามาได้ฆ่าฟันโจรเสียเป็นอันมากคงยงได้ยินดังนั้นก็ระลึกได้แล้วตอบว่า เมื่อท่านยังน้อยอยู่เราเห็นว่าท่านจะมีสติปัญญาควรจะเป็นทหารได้คนหนึ่ง เราจึงเอาของไปให้ทำไมตรีไว้แก่มารดาท่านซึ่งท่านมาช่วยเราครั้งนี้เรามีความยินดีนักและคงหยงก็เอาเกราะกับเสื้อให้ไทสูจู้เป็นบำเหน็จ ไทสูจู้ก็รับเอาเกราะกับเสื้อด้วยความยินดีจึงคำนับแล้วว่า ข้าพเจ้าจะขอทหาร1,000ยกออกไปตีพวกโจรให้แตกไปจงได้ คงยงจึงห้ามว่าตัวท่านมีฝีมือกล้าหาญก็จริงอยู่แต่พวกโจรครั้งนี้เข้มแข็งนักเห็นท่านจะต้านทานไม่ได้ ไทสูจู้จึงตอบว่า ท่านมีคุณต่อมารดาข้าพเจ้าเป็นอันมากถึงมาดว่าข้าพเจ้าจะตายในที่รบก็จะเอาชีวิตสนองคุณท่าน ซึ่งมีคุณแก่มารดาข้าพเจ้าและท่านจะมาห้ามไว้นี้ไม่ควร เหมือนหนึ่งมิให้ข้าพเจ้าแทนคุณมารดาข้าพเจ้าจะกลับไปนั้นมารดาก็จะว่าไม่ได้ทำตามคำโทษก็จะมีแก่ข้าพเจ้าเป็นอันมากคงหยงจึงตอบว่าซึ่งท่านว่ามาทั้งนี้ก็ชอบอยู่จะใคร่ได้ท่านไว้เป็นที่ปรึกษาเราจึงห้ามเพราะทหารในเมืองเราก็น้อยและเล่าปีนั้นมีสติปัญญาได้กวนอูเตียวหุยไว้เป็นกำลัง ถ้าได้เล่าปีมาช่วยรบเป็นทัพกระนาบพวกโจรก็จะแตกไปแต่จะหาผู้ใดถือหนังสือฝ่าพวกโจรออกไปไม่ไทสุจู้จึงตอบว่าถ้าท่านมิให้ข้าพเจ้าออกไปรบจงเร่งแต่งหนังสือเถิดข้าพเจ้าจะอาสาถือไปให้เล่าปี คงหยงจึงแต่งหนังสือเป็นใจความว่า คงหยงเจ้าเมืองปักไห่ อวยพรถึงเล่าปีเจ้าเมืองเพงหวนกวนด้วยบัดนี้กวนไฮคุมพวกโจรประมาณ 40,000 50,000 ล้อมเมืองไว้เป็นสามารถจงมีความเมตตายกมาช่วยรบโจรเป็นทัพกระนาบไมตรีจะมีต่อการสืบไปครั้นแต่งแล้วจึงให้ไทสูจู้ ไทสูจู้รับเอาหนังสือแล้วใส่เกราะถือทวนขับม้าออกจากประตูเมืองไปถึงหน้าค่ายโจร กวนไฮเห็นดังนั้นจึงขับทหารโจรทั้งปวงออกไล่จับไทสูจู้ไทสูจู้เอาทวนแทงถูกโจรนั้นล้มตายเป็นอันมาก ไทสูจู้ลบฝ่าออกไปได้ครั้นถึงเมืองเพ่งหวนกวนก็เข้าคำนับเล่าปีแล้วส่งหนังสือให้เล่าปี เล่าปีแจ้งในหนังสือดังนั้นยังไม่ได้ว่าประการใดจึงพิจดูรูปร่างผู้ถือหนังสือเห็นเข้มแข็งสมควรเป็นทหารแล้วถามว่าท่านนี้ชื่อใด ไทสูจู้จึงบอกว่าข้าพเจ้านี้ชื่อไทสูจู้จะได้เป็นญาติพี่น้องและทหารคงยงนั้นหาไม่ได้ ซึ่งข้าพเจ้าอาสามาครั้งนี้เพราะคงยงมีคุณแก่มารดาข้าพเจ้า เล่าปีได้ฟังดังนั้นก็ยินดี จึงสรรเสริญไทสูจู้ว่ามีกตัญญูต่อมารดาจึงว่าซึ่งขงยงนับถือให้มาขอกองทัพเรา เราก็จะยกไปช่วยและเล่าปีนั้นให้กวนอูเตียวหุยจัดทหารได้ 3,000 แล้วก็พาไทสูจู้ยกไปใกล้เมืองปักไห่ ส่วนกวนไห่นายโจรครั้นเห็นกองทัพยกมาก็เห็นว่า จะยกมาช่วยคงหยงจึงคุมพวกโจรออกมาตั้งรับและเล่าปีเห็นดังนั้นจึงชวนกวนอูเตียวหุยกับไทสุจู้ขับม้าขึ้นไปอยู่หน้าทหารทั้งปวงกวนไฮเห็นทหารซึ่งยกมานั้นน้อยก็มีใจกำเริบจึงขับม้าลำทวนเข้าไปรบด้วยนายทัพไทสุจู้เห็นดังนั้นก็ขับม้าออกรบพอเห็นกวนอูขับม้าออกไปก่อนไทสุจู้ก็ชักม้ายั้งไว้และกวนอูนั้นขับม้าออกไปรบด้วยกวนไฮได้30เพลงกวนอูเอาง้าวฟันถูกกวนไฮตัวขาด2ท่อนตายและกวนอูไทสุจู้ก็ไล่ฆ่าฟันพวกโจร เล่าปีเตียวหุยคุมทหารยกหนุนไปฝ่ายคงหยงได้ยินเสียงร้องอื้ออึงก็ขึ้นดูบนเชิงเทินเห็นกองทัพเล่าปีไปฆ่าฟันพวกโจรอุปมาดังเสือไล่ฝูงเนื้อคงหยงมีความยินดีจึงเกณฑ์ทหารรีบออกไปรบขนาบพวกโจรนั้นล้มตายเป็นอันมากซึ่งหนีไปได้นั้นก็กลับมาเข้าด้วยเล่าปี คงหยงจึงเชิญให้เล่าปีกวนอูเตียหุยไทสุจู้เข้าไปในเมืองแล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงดูนายและทหารทั้งปวงขณะเมื่อกินโต๊ะอยู่นั้นคงหยงให้บีตกคำนับเล่าปีแล้วคงหยงเล่าเนื้อความซึ่งโตเกียมให้บีตกถือหนังสือมาขอกองทัพข้าพเจ้าให้ไปรบโจโฉ พอกองทัพมาล้อมเมืองไว้บีตกจึงค้างอยู่ เล่าปีจึงตอบว่าโตเกียมเป็นคนสัตย์ซื่ออารีและจะคิดกลอุบายให้เตียวคีฆ่าโจโกเสียนั้นเราไม่เห็นด้วยซึ่งเหตุทั้งนี้ก็เพราะกรรมของโตเกียมทำไว้แต่หลัง คงยงจึงว่าบัดนี้โจโฉหมายผูกแค้นโตเกียมซึ่งหาความผิดไม่ได้เพราะโจโฉมีทหารเป็นอันมากจึงยกมาทำการหยาบช้าฆ่าชาวเมืองซีจิ๋วเป็นอันมากตัวท่านเป็นเชื้อพระเจ้าเฮียนเต้ควรที่จะทำนุบำรุงให้ราษฎรทั้งปวงอยู่เย็นเป็นสุขสืบไป ขอท่านเชิญไปกับข้าพเจ้าจะได้ช่วยโตเกียมลบโจโฉเล่าปีได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าซึ่งท่านว่าทั้งนี้ก็ควรอยู่แต่เราเกรงว่าทหารเรามีน้อยถ้าจะยกไปทำการเห็นจะเสียที่แก่โจโฉ คงยงจึงตอบว่าซึ่งข้าพเจ้าจะยกไปช่วยโตเกียมนั้นใช่จะเห็นแก่ลาภสักการและชอบใจกันนั้นหาไม่ได้ ข้าพเจ้าคิดว่าโตเกียมมีใจสัตย์ซื่อต่อแผ่นดินทำนุบำรุงราษฎรชาวเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขและตัวท่านเป็นเชื้อพระวงศ์รู้ว่าผู้มีกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเหตุทั้งนี้ท่านจะละเสียไม่ควร เล่าปีจึงตอบว่าเราจะได้บิดพลิ้วมิไปนั้นหาไม่ได้ขอท่านยกไปก่อนเถิดเราจะไปยืมทหารกองซุนจ้านให้ได้สัก 5,000 แล้วจึงจะยกไปตามต่อภายหลังคงยงจึงว่าแก่เล่าปีว่าซึ่งท่านจะยกไปตามนั้นแล้วอย่าลวงเราเล่าปีจึงตอบว่าท่านได้ยินคำเล่าลือว่าเราล่อลวงผู้ใดบ้างถ้าเราไปยืมทหารได้ก็ดีมิได้ก็ดีเราจะยกไปตามท่านให้ได้แล้วเล่าปีก็ลาขงหยงยกทหารไปหากองซุนจ้านณเมืองปักเป๋งฝ่ายคงหยงจึงให้บีตกรีบไปบอกโตเกียมว่าเราจะยกไปช่วยเป็นมั่นคงบีตกรับคำขงหยงแล้วก็ลาไปขณะนั้นมีคนมาบอกไทสูจู้ว่าเล่าอิ่วให้ไปหาไทสูจู้จึงเข้าไปคำนับคงหยงแล้วว่าซึ่งมารดาข้าพเจ้าใช้ให้มาแทนคุณท่านนั้นการก็สำเร็จแล้วบัดนี้เล่าอิ่วเจ้าเมืองเอียงจิ๋วนั้นใช้ให้คนถือหนังสือมาหาข้าพเจ้าว่าจะปรึกษาราชการครั้นข้าพเจ้ามิไปก็จะเสียไมตรีซึ่งชอบกันมาข้าพเจ้าจะขอลาท่านไปคงยงได้ยินดังนั้นก็มีความอาลัยจึงจัดเงินทองเสื้อผ้าให้แก่ไทสุจู้เป็นบำเหน็จไทสุจู้จึงว่า ของทั้งนี้ท่านเอาไว้แจกทหารเถิดแล้วก็ลาคงหยงกลับไปหามารดาแล้วบอกเนื้อความให้มารดาฟังทุกประการมารดาได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าซึ่งเล่าอิ่วเจ้าเมืองเอียงจิ๋วให้มาหานั้นจงรีบไปเถิดเจ้า ไทสุจู้ก็ลามารดาไปหาเล่าอิ่วณเมืองเอียงจิ๋วฝ่ายเล่าปีครั้นมาถึงเมืองปักเป๋งจึงบอกแก่กองซุนจ้านว่าบัดนี้โจโฉยกมาลบโตเกียมเจ้าเมืองชีจิ๋วข้าพเจ้าจะขอยืมทหารท่านสัก 5,000 จะยกไปช่วยโตเกียมลบโจโฉ กองซุนจ้านได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าโจโฉนั้นหาความผิดสิ่งใดกับท่านไม่ได้ท่านจะยกไปช่วยโตเกียมนั้นเราไม่เห็นด้วยเล่าปี่จึงตอบว่า ข้าพเจ้าได้รับคำขงหยงมาแล้วครั้นจะไม่ยกไปขงหยงก็จะว่าเจรจาไม่จริงกองซุนจ้านจึงว่าท่านได้รับคำเขามาแล้วเราก็จะให้ทหารม้าไปด้วยแต่ 2,000 เล่าปี่จึงว่าข้าพเจ้าจะขอจูล่งไปด้วยกองซุนจ้านก็ยอมให้เล่าปี่มีความยินดีนักจึงเอากองทหารของกองซุนจ้าน 2,000 นั้นให้จูล่งคุมเป็นกองหลังเล่าปี่กวนอูเตียวหุยนั้นคุมทหาร 3,000 เศษก็พากันยกไปเมืองชีจิ๋วฝ่ายบิตกครั้นมาถึงเมืองชีจิ๋วจึงเอาเนื้อความบอกแก่โตเกียมว่าคงยงนั้นได้ชักชวนเล่าปี่ให้มาช่วยท่านและคงหยงกับเล่าปี่ก็ยกตามมาและตันเต๋งซึ่งไปขอกองทัพเต้งไก่นั้นก็กลับมาบอกโตเกียมว่าเต้งไก่จะยกมาช่วยโตเกียมได้ยินดังนั้นก็ค่อยคลายใจฝ่ายคงหยงเจ้าเมืองปักไห่และเต็งไก่เจ้าเมืองเซียงจิ๋วก็คุมทหารยกมาถึงเมืองชีจิ๋วเห็นกองทัพโจโฉตั้งประชิดอยู่คงหยงกับเต็งไก่ก็ตั้งค่ายอยู่ข้างหลังทัพโจโฉทั้งสองด้านหวังจะดูทีศึกโจโฉเห็นดังนั้นจึงคิดว่าบัดนี้มีกองทัพมาตั้งอยู่ข้างหลังไปสองด้านครั้นจะยกเข้าหักเอาเมืองชีจิ๋วก็ระวังหลังอยู่เกรงจะเป็นศึกระนาบจึงให้ทหารทั้งปวงกลับหน้าออกมาตั้งรับไว้ทั้งสองด้านฝ่ายเล่าปี่ครั้นยกทหารมาถึงเมืองชีจิ๋วเห็นกองทัพคงหยงเต็งไก่ตั้งประชิดทัพโจโฉอยู่เป็นสองกองเล่าปี่ก็เข้าไปหาคงหยงคงหยงมีความยินดีจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าโจโฉคุมทหารมาทำการครั้งนี้เป็นอันมากโจโฉก็มีสติปัญญาคิดอ่านชำนาญในสงครามซึ่งเราจะยกทหารเข้าหักโดยเร็วนั้นเห็นจะเสียการจำใจจะตั้งยั้งไว้ดูก่อนถ้าเห็นได้ท่วงทีแล้วเราจึงจะยกเข้ารบด้วยโจโฉเล่าปี่ตอบว่าซึ่งท่านว่าทั้งนี้ก็ชอบอยู่แต่เราเกรงว่าจะตั้งอยู่ช้านั้นเสบียงในเมืองชีจิ๋วก็น้อยชาวเมืองจะอดอยากเราจะให้กวนอูกับจูล่งคุมทหาร 4,000 ไปตั้งมั่นอยู่กับท่านแต่เรากับเตียวหุยจะคุมทหาร1,000 เศษลบฝ่ากองทัพโจโฉเข้าไปในเมืองชีจิ๋วจะได้ปรึกษาราชการกับโตเกียมแล้วจะประมาณดูเสบียงอาหารในเมืองซึ่งมีอยู่นั้นมากน้อยสักเท่าใดจึงจะคิดการต่อไปคงยงเห็นชอบด้วยเล่าปี่กับเตียวหุยก็คุมทหารเข้าไปถึงหน้าค่ายโจโฉฝ่ายโจโฉเห็นดังนั้นก็ยกออกตั้งรับเป็นอันมากดังคลื่นในท้องมหาสมุทรและอีกิมนั้นขี่ม้าขับขึ้นไปหน้าทหารทั้งปวงแล้วจึงร้องแก่เล่าปี่เตียวหุยว่า มึงมานี่จะไปไหนและทหารซึ่งคุมมาประมาณ1,100นี้ยังจะคลั่นฝีมือทหารเราหรือเตียวหุยได้ยินดังนั้นก็โกรธมิได้ตอบประการใดก็ขับม้าลำทวนเข้ารบด้วยอีกิมได้10 เพลงเล่าปี่ถือกระบี่ขับม้าเข้าไปช่วยเตียวหุยรบและอีกิมนั้นกำลังน้อยเห็นจะสู้เตียวหุยไม่ได้ ก็ชักม้าหนีเตียวหุยเตียวหุยขับม้าไล่ฆ่าฟันทหารโจโฉตายเป็นอันมากเล่าปีกับเตียวหุยก็พาทหารเข้าไปถึงประตูเมืองฝ่ายโตเกียมขึ้นดูบนเชิงเทินและเห็นทหารยกเข้ามาถึงประตูเมืองดูธงแดงสำคัญก็เห็นอักษรว่าเล่าปีเจ้าเมืองเพ็งหวนกวน โตเกียมยินดีนักก็ให้ทหารเปิดประตูรับเล่าปีเข้าไปในเมืองจึงเชิญให้นั่งแล้วแต่งโต๊ะเลี้ยงเล่าปีเตียวหุยกับทหารทั้งปวง เล่าปีจึงบอกแก่โตเกียมว่า เราเข้ามาบัดนี้ได้ลบพุ่งฆ่าฟันทหารโจโฉล้มตายเป็นอันมากโตเกียมได้ยินดังนั้นก็มีความยินดีแล้วดูรูปร่างเล่าปีเห็นสมเป็นเชื้อพระวงศ์ทั้งพูดจาก็อารีเห็นน้ำใจจะกว้างขวางโตเกียมจึงใช้พี่ตกเข้าไปเอาตาสำหรับที่เจ้าเมืองชีจิ๋วนั้นออกมาส่งให้เล่าปีเล่าปีเห็นดังนั้นก็ตกใจจึงถามว่าซึ่งท่านเอาตราสำหรับที่มาให้เรานี้ด้วยเหตุสิ่งใด โตเกียมจึงตอบว่าทุกวันนี้พระเจ้าเฮียนเต้ได้ของราชสมบัติพระชันษายังเยาว์อยู่ขุนนางไม่ได้ใจสัตย์ซื่อมักจะทำจลาจลต่างๆแผ่นดินได้รับความเดือดร้อนเนืองๆข้าพเจ้าก็แก่ชราแล้วจะคิดการบำรุงแผ่นดินต่อไปนั้นก็ขัดสนข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วก็มีสติปัญญาโอบอ้อมอารีควรที่จะทำนุบำรุงราษฎรให้เป็นสุข ข้าพเจ้าจึงเอาตราสำหรับที่มาให้หวังจะเชิญให้ท่านเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วจะได้คิดการกำจัดศัตรูราชสมบัติต่อไป แล้วข้าพเจ้าจะแต่งหนังสือขึ้นไปกราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ เล่าปีได้ยินดังนั้นจึงคำนับโตเกียมแล้วว่าเรานี้เป็นเชื้อพระวงศ์ก็จริงแต่สติปัญญาน้อยทำราชการยังหาความชอบข้อใหญ่ไม่ได้เป็นแต่เจ้าเมืองจัตวาเราก็ยังคิดเกรงอยู่ว่าจะไม่ควรกับสติปัญญาซึ่งเรายกมาทั้งนี้เพราะมีน้ำใจหวังจะช่วยท่านรบกับโจโฉซึ่งท่านแคลงอยู่ว่าเราจะมาชิงเอาเมืองชีจิ๋วถ้าเราคิดดังนั้นก็ขออย่าให้เทพดารักษาชีวิตเราเลยโตเกียมจึงตอบว่าซึ่งข้าพเจ้าจะยกเมืองให้ท่านนี้เป็นความสุจริตใช่จะคิดสงสัยล่อลวงสิ่งใดหาไม่ได้แต่โตเกียมอ้อนวอนมอบเมืองชีจิ๋วให้เล่าปีเป็นหลายครั้ง เล่าปีก็มิได้รับบิตกจึงว่าแก่โตเกียมว่าทัพโจโฉมาตั้งประชิดเมืองอยู่เล่าปีจะมาช่วยทำศึกและท่านจะมาว่ากล่าวมอบเมืองให้ช้าอยู่ดังนี้ไม่ควรให้ท่านเร่งคิดทำการสงครามให้สำเร็จแล้วจึงค่อยมอบเมืองให้เล่าปีต่อภายหลังเล่าปีจึงว่าแก่โตเกียมว่าเราจะแต่งหนังสือไปห้ามโจโฉให้กลับไปถ้าโจโฉไม่ฟัง จึงจะคิดอ่านยกกองทัพออกช่วยรบต่อภายหลังโตเกียมเห็นชอบด้วยเล่าปีจึงแต่งหนังสือให้ทหารถือออกไปถึงโจโฉเป็นหลายคนแล้วให้ล่อไปบอกขงหยงกับเต้งไก่ว่าให้ตั้งมั่นไว้อย่าเพิ่งออกรบพุ่งก่อนทหารก็เอาหนังสือไปให้กับโจโฉฝ่ายโจโฉก็พาเอาตัวผู้ถือหนังสือเข้าไปหาโจโฉและทหารเล่าปี จึงบอกว่าบัดนี้เล่าปีให้ข้าพเจ้าเอาหนังสือมาให้ท่านโจโฉรับเอามาอ่านดูในหนังสือมีใจความว่าเล่าปีขออวยพรมายังโจโฉให้คิดถึงครั้งเมื่อไปทำการณด่านเฮาโลกวนแล้วต่างคนต่างจากกันไปมิได้พบกัน ข้าพเจ้าก็มีใจคิดถึงท่านอยู่มิได้ขาดซึ่งบิดาท่านตายนั้นเพราะเตียวคีทำร้ายและโตเกียมนั้นจะได้ร่วมคิดหาไม่ได้ ซึ่งท่านโกรธโตเกียมยกกองทัพมาทำให้ราษฎรทั้งปวงได้รับความเดือดร้อนนั้นไม่ควรและทุกวันนี้ลี่ฉุยกุยกีได้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองเตียงฮันพระเจ้าเฮียนเต้และขุนนางอาณาประชาราษฎรก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมากฝ่ายหัวเมืองทั้งปวงก็เกิดโจรโพกผ้าเหลืองทำร้ายแก่ราษฎรอยู่เนืองๆท่านจงคิดถึงแผ่นดินยกทัพไปปราบพวกโจรให้ราบราษฎรทั้งปวงก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะบุญและปัญญาของท่าน ซึ่งท่านสงสัยว่าโตเกียมคิดเป็นกลอุบายให้ฆ่าบิดาท่านเสียนั้นขอท่านจงดำริดูให้แน่ก่อนถ้าเห็นว่าโตเกียมคิดร้ายต่อท่านจริงจึงยกมาตีเอาเมืองชีจิ๋วเถิดซึ่งข้าพเจ้าห้ามมาทั้งนี้ขอท่านจงเห็นแก่ข้าพเจ้าด้วยครั้นโจโฉแจ้งในหนังสือนั้นก็โกรธจึงปรึกษากับกุยแกว่าเล่าปี่นี้ใจใหญ่บังอาจให้มีหนังสือมาหาเราเมื่อพิเคราะห์ดูก็เห็นว่าเล่าปี่จะคิดล่อลวงเราด้วยกลอุบายชอบให้ตัดศีรษะผู้ถือหนังสือเสียแล้วให้เร่งยกเข้าตีเอาเมืองชีจิ๋วจงได้ กุยแกจึงว่าเล่าปี่เป็นคนสัตย์ซื่อ ซึ่งจะให้ฆ่าผู้ถือหนังสือนั้นไม่ควรขอให้ตอบเข้าไปเอาใจเล่าปี่ไว้ต่อภายหลังจึงยกเข้าตีเอาเมืองชีจิ๋วเห็นจะได้โดยง่ายโจโฉเห็นชอบด้วยจึงให้เลี้ยงดูผู้ถือหนังสือและยังตึกตองคิดการที่จะแต่งหนังสือตอบเล่าปี่อยู่ ฝ่ายลิโป้เมื่อหนีลิฉุยกุยกีออกจากเมืองเตียงฮันไปถึงเมืองลำหยงจะเข้าไปอาศัยอ้วนสุดเจ้าเมืองลำหยงอ้วนสุดไม่เอาไว้ลิโป้จึงเข้าไปอยู่กับอ้วนเซี่ยวเจ้าเมืองกีจิ๋ว ลิโป้ได้ทำความชอบไว้ต่ออ้วนเซี่ยวครั้งหนึ่งแล้วลิโป้ทำหยาบช้าแก่ทหารสนิทของอ้วนเซี่ยวอ้วนเซี่ยวโกรธจะฆ่าเสียลิโป้จึงหนีไปอยู่กับเตียวเอียนเจ้าเมืองเซียงตง ขณะนั้นบางสีเป็นขุนนางอยู่ในเมืองเตียงฮันเป็นคนชอบใจกันกับลิโป้จึงลอบเอาพรรคพวกครอบครัวลิโป้ส่งไปให้ลิโป้ณเมืองเซียงตงลิฉุยกุยกีรู้จึงให้ฆ่าบางสีเสียแล้วแต่งหนังสือไปถึงเตียวเอียนให้จับลิโป้ฆ่าเสีย ลิโป้รู้จึงหนีไปอยู่กับเตียวเมาเจ้าเมืองตันลิวฝ่ายตันกงซึ่งไปห้ามโจโฉโจโฉไม่ฟังตันกงจึงไปหาเตียวเจียวผู้น้องเตียวเมาเจ้าเมืองตันลิวเตียวเจียวจึงพาตันกงไปให้เตียวเมาผู้พี่ใช้อยู่ตันกงจึงว่าแก่เตียวเมาว่าโจโฉได้เป็นใหญ่อยู่ฝ่ายหัวเมืองตะวันออกมีทหารเป็นอันมากบัดนี้ทิ้งเมืองกุนจิ๋วเสียยกไปตีเมืองชีจิ๋วข้าพเจ้าเห็นว่าเมืองกุนจิ๋วนั้นหาผู้ใดซึ่งมีฝีมือกล้าหาญอยู่รักษาไม่ได้ขอท่านให้ลิโป้ยกทัพไปตีเมืองกุนจิ๋วเห็นจะได้โดยสะดวกและเมืองตันลิวเป็นฝ่ายตะวันออกก็จะพ้นอำนาจโจโฉถึงจะคิดการใหญ่ไปภายหน้าก็เห็นจะไม่ขัดสนเตียวเมาได้ยินดังนั้นจึงจัดทหารให้ลิโป้เป็นนายทัพเอาตันกงไปด้วยลิโป้ก็ยกทหารรีบไปตีเอาเมืองกุนจิ๋วได้ และก็ยกตีหัวเมืองลายทางไปถึงเมืองปักเอียงยังแต่เมืองเอียงเสียเมืองตองไฮเมืองฮวนกวนและสามเมืองนี้เทียโยกกับซุนฮกรักษาไว้ได้ แต่โจหยินทหารโจโฉซึ่งอยู่ณเมืองกุนจิ๋วนั้นแตกหนี จะไปหาโจโฉ ฝ่ายม้าใช้นั้นรีบไปถึงทัพโจโฉก่อนก็เอาเนื้อความทั้งปวงบอกให้แจ้งทุกประการโจโฉครั้นแจ้งดังนั้นก็ตกใจปรึกษากับทหารทั้งปวงว่าลิโป้ยกมาตีเมืองกุนจิ๋วนั้นเห็นว่าครอบครัวเรากระจัดกระจายจำเราจะยกทัพกลับไปต่อรบด้วยลิโป้กุยแกจึงว่า ซึ่งท่านจะยกไปก็ควรอยู่ซึ่งเล่าปี่ได้มีหนังสือมาห้ามท่านท่านจงมีหนังสือตอบเล่าปี่ไปให้เป็นไมตรีไว้ว่าเล่าปี่ห้ามนั้นท่านเห็นแก่เล่าปี่แล้วจึงยกกลับไปเมืองกุนจิ๋ว โจโฉเห็นชอบด้วยจึงแต่งหนังสือตามคำกุยแกว่าแล้วส่งให้ทหารเล่าปี่ โจโฉก็ยกทัพกลับไปเมืองกุนจิ๋ว ผู้ถือหนังสือนั้นครั้นเข้าไปถึงเมืองชีจิ๋วก็เอาหนังสือนั้นให้แก่เล่าปี่ต่อหน้าโตเกียม เล่าปี่กับโตเกียมเห็นหนังสือดังนั้นก็มีความยินดีโตเกียมจึงให้ออกไปเชิญขงหยงเต้งไก่กวนอูจูล่งเข้ามาแล้วให้แต่งโต๊ะเลี้ยงแล้วโตเกียมจึงเชิญเล่าปี่ขึ้นนั่งบนที่สมควรโตเกียมจึงคำนับเล่าปี่แล้วว่าข้าพเจ้าแก่ชราแล้วครั้นจะมอบเมืองให้บุตรสองคนก็หาสติปัญญาไม่ได้ข้าพเจ้าจะขอให้ท่านเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วข้าพเจ้าจะอยู่นอกราชการช่วยทำนุบำรุงสืบไป เล่าปี่ได้ฟังโตเกียมว่าดังนั้นจึงว่าแก่ทหารทั้งปวงว่า เดิมคงยงให้เรามาช่วยโตเกียมเราเห็นกับไมตรีเรา จึงมาบัดนี้โตเกียมจะมอบเมืองชีจิ๋วให้แก่เราและราษฎรทั้งปวงซึ่งไม่แจ้งก็จะครหานินทาเราว่าเป็นคนโลภเห็นแก่ทรัพย์สิ่งสินบิตกจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าทุกวันนี้เกิดจลาจลต่างๆเมืองเตียงฮันจวนจะสูญอยู่แล้วซึ่งใครมีสติปัญญาจงเร่งคิดตั้งตัวครั้งนี้เถิดและโตเกียมยกเมืองให้ท่านเป็นไฉนท่านจึงบิดพลิ้วอยู่ และเมืองชีจิ๋วนี้เมืองขึ้นก็มีเป็นอันมากถ้าจะประมาณผู้ซึ่งมีทรัพย์สิ่งสินนั้นก็ได้ถึง100,000 เศษ จงรับเอาเถิดจะได้คิดการสืบไปเล่าปี่จึงว่าท่านอย่าว่าเลยเราไม่รับตันเต๋งจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าโตเกียมนั้นเป็นคนชราโลกก็มีท่านจงเอ็นดูแก่ราษฎรทั้งปวงรับเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วเถิดเล่าปี่จึงตอบว่าอ้วนเซี่ยวเป็นเจ้าเมืองกีจิ๋วนั้นเป็นเชื้อขุนนางมาถึง4ชั่วคนแล้ว ก็มีเมืองขึ้นเป็นอันมากเป็นไฉนท่านมิมอบเมืองให้ คงยงจึงตอบว่า อ้วนเซี่ยวนั้นอุปมาดังศพอยู่ในหลุมนับวันก็จะเปื่อยโทรมไปทั้งสติปัญญาก็ไม่มีจะนับถือให้เป็นผู้ใหญ่สืบไปนั้นก็ไม่ได้และบุญมาถึงแล้วท่านจะมิรับไว้ภายหน้าไปท่านก็จะได้คิดเล่าปี่ก็มิยอมโตเกียมได้ยินดังนั้นจึงร้องว่า ท่านมิรับเป็นเจ้าเมืองนี้เหมือนหนึ่งท่านหาเมตตาข้าพเจ้าไม่เมื่อข้าพเจ้าจะตายนั้นเห็นจะไม่ปกติเพราะมีกังวลอยู่ กวนอูเตียหุยจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าโตเกียมมอบเมืองให้ท่านโดยสุจริตจนทุกข์ร้อนถึงเพียงนี้เป็นไฉนท่านจึงมิรับเล่าปี่ก็มิได้รับโตเกียมจึงว่าท่านมิยอมเป็นเจ้าเมืองนี้จงเอ็นดูข้าพเจ้าไปอยู่รักษาเมืองเสียวพ่ายเมืองนั้นก็ขึ้นแก่เมืองชีจิ๋วถ้าข้าพเจ้ามีทุกข์ร้อนสิ่งใดจะได้อาศัยท่านและคนทั้งปวงนั้นก็ช่วยกันว่ากล่าวอ้อนวอนให้เล่าปี่รับอยู่เมืองเสียวพ่ายตามคำโตเกียมว่าเถิด เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็รับเอาโตเกียมมีความยินดีนักจึงเอาเงินทองเสื้อผ้ามาแจกทหารเล่าปี่คงหยงเต้งไก่เป็นอันมาก ในขณะนั้นจูล่งจึงว่าแก่เล่าปี่ว่าท่านมาช่วยการโตเกียมก็เสร็จแล้วข้าพเจ้าจะขอลาไปหากองซุนจ้านเล่าปี่ได้ยินดังนั้นก็ยุดมือจูล่งไว้แล้วก็ร้องไห้สั่งความกันเป็นอันมากแล้วจูล่งก็พาเล่าปี่ยกทหาร 2,000 กลับไปยังเมืองปักเป๋งและคงหยงเต้งไก่ก็ลาเล่าปี่โตเกียมกลับไปเมืองโตเกียมจึงแต่งหนังสือแล้วให้ทหารไปส่งเล่าปี่ไปอยู่เมืองเสียวพ่าย ราษฎรทั้งปวงก็มีใจรักเล่าปี่เป็นอันมาก ฝ่ายโจโฉมาถึงกลางทางพบโจหยินโจหยินจึงบอกว่า ลิปโป้ซึ่งเป็นนายทัพยกมานั้นรูปร่างใหญ่โตมีกำลังกล้าหาญได้ตันกงมาเป็นที่ปรึกษาครั้นตีได้เมืองกุนจิ๋วแล้วจะยกล่วงตีเมืองลายทางไปถึงเมืองปักเอี้ยง และเทียหยกซุนฮกนั้นรักษาเมืองไว้ได้3เมือง โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่าลิโป้นั้นมีฝีมือกล้าหาญก็จริงแต่หาความคิดไม่ได้ท่านอย่าเป็นทุกข์เลยจึงยกทหารรีบไปถึงเมืองเต็งกวน แล้วให้หยุดตั้งค่ายมั่นไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ